สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ๆครับ วันนี้ผมมาแนะนำ เครื่องตัดหญ้ารุ่นหนึ่งนะครับ เป็น ทานากะนะ S Start นะครับทานากะ S Start TD 25 T S4 นะตัวนี้เป็นลานเบา พอดีว่ามีคุณลุงคนหนึ่งท่านหนึ่งนะครับ โทรมาบอกว่าอยากได้ลานเบา เป็นโช้คออโต้ เป็นคันเร่งแบบแง้นๆอะไรเงี้ย เราจึงหยิบทานากะขึ้นมาให้นะครับ จริงๆทานากะเนี่ยมันมีความลับแห่งเอเชียอยู่นะครับทำไมเราจึงกล้าประกันให้มันตัวนี้ให้1ปีนะ ก็เนื่องจากว่า เครื่องยนต์จริงๆเขาใช้โรบินนะครับ เห็นไหมฮะสำหรับรุ่นนี้นะ เขาใช้โรบินนะครับ โรบินEco 25G นั่นเองนะครับนี่คือโรบินเลย เห็นไหมมันจึง เนี่ยแล้วมันอยู่ติดตั้งอยู่ในตัวนี้ นะ เราจึงกล้าประกันว่าเฮ้ยตัวนี้ประกันเป็นปีนะทานากะยี่ห้อนี้นะไม่ใช่ขี้ริ้วขี้เหร่นะครับ เราได้แฮนด์เยื้องด้วยนะครับ น้ำหนักก็ไม่ได้มากนะครับ ตัวนี้สวยเลยนะครับ ก็ตั้งเปิดราคาให้คุณลุงไปแค่ 3,200 เองนะครับรวมส่ง ก็รอคุณลุงตอบมาก่อนว่าเขาจะรับไม่รับนะครับ จริงๆตัวนี้แจ๋วเลย ใช้งานน้อยด้วย น้อยแบบไหนเนี่ยเราสังเกตจากอันนี้ก่อนเห็นไหมเชือก นะครับ แล้วก็สังเกตจากคลัตช์เห็นไหมครับเห็นไหมครับคลัตช์ไม่สึกเลยเห็นไหมคราบเขม่าพวกนี้ไม่แทบไม่มีเลยเห็นไหมนี่คือเพิ่งแกะนะยังไม่ได้ล้างนะ ครับอะไรพวกนี้โรบินหมดเลยนะครับ นี่คือความลับแห่งเอเชียของเจ้าทานากะนะครับ ที่หลายคนไม่ทราบแล้วก็ ทำไมไอ้ร้านนี้เลสประกันปีแล้วไม่กลัวเหรอจริงเรากล้าประกันนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราก็แยกชิ้นส่วนแล้วก็บริการตามสไตล์เราเดี๋ยวเราจะชิงเปลี่ยนอันที่มันรู้สึกว่าจะไม่ดี หรือว่ากำลังจะเสียเราชิงเปลี่ยนให้ก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เอาไปใช้ยาวๆครับหายห่วงนะครับ ตัวนี้เจ้าทานากะ25นะครับ น้ำหนักก็ เกือบ5โล ไม่ถือว่าหนักมากนะครับ เบาๆนะครับ ไปใช้ยาวๆเลยนะครับ ตัวนี้นะ ใครที่ชื่นชอบก็ มีอีกไหมไม่มีแล้วนะ มีตัวเดียวนะรุ่นนี้ <laughs> พอดีคุณลุงท่านหนึ่งสั่งมาแต่ว่าแกยังไม่ได้ตอบนะครับ แกยังไม่ได้ตอบอ่ะอันนี้ล้างไปนะ ก็เลยมาทำคลิปให้พี่ชมก่อนว่าเจ้าทานากะมันมีข้อเด่นแบบนี้นะครับ โอเคนะครับใครที่ชื่นชอบแบรนด์นี้ก็ลองพิจารณาดูนะครับ เป็นแบรนด์หนึ่งที่เรารับประกันให้1ปีเต็มนะครับ ก็ ทนจริงๆว่าเหตุใดที่อินโดนีเซียจึงเป็นเบอร์หนึ่งของเขาแบรนด์นี้นะ ก็ต้อง ลองสัมผัสดูนะครับ โอเคนะครับ คลิปนี้ไว้เท่านี้ครับ สวัสดีครับ